Wish to tap James and pay respect to Sangha and good morning uh, everyone, uh, everybody. Today this is a weekend of Sunday, and fortunately we call the family day for family to stay together because at the beginning of week they're working and then they have their own work. So for the Dhamma for today, uh, put in the topic, uh, the person know your mind or mind know the Dhamma. คนรู้ใจ ใจรู้คน ใจรู้ธรรม So the person, uh, we say that mean man or woman or individual or private to the person. That that mean the person we, we call the convention true. Uh, we call the person that the name James, Peter, or any name that we call the convention true. Because the people have to keep the name. If they don't have the name or family name, so they, they don't know uh, how to communicate, how to live. So they put the name like the true. We, we, we believe it had the true, but the convention that put like the name. So for Dhamma practice, after we uh, finish morning chanting or evening chanting, we have to know uh, คนรู้ใจ The person know your mind. I mean, we, we know our thinking of mind. We know the duty of mind. In general, for the mind, my duty is mean to receive emotion from outside, receive emotion and perception, uh, remember the emotion, and uh, they have to compound, and also they, uh, they receive and they have the reaction for the duty of mind. So the whatever When something happens, we know the person know mind. Is use mindfulness. And mindfulness will use for meditate and know your mind. Our body, we know, yeah, we look after our body. Every day we feed, we feed our body, give the food, give the food, give the water. Like I look after children, baby, or look after baby. One way have to feed them. So our body, like a children, like a baby, we have to clean. We have to clean our body, take a shower to reduce smell, bad smell. If we not clean our body, not feed our body, the body will dirty, look like a house, nobody live in the house, very dirty and very empty house. At the end of the day, uh, not just for meditation, but for uh, Dhamma practice, for meditation, we call คนรู้ใจ นะคนรู้ใจ mean ใจเป็นยังไง ใจดี ใจรู้ ใจร้าย ธรรมชาติใจบางครั้งก็เป็นเทวดา บางเวลาก็เป็นยักษ์ บางพักก็เป็นพรหม บางอารมณ์ก็ตกนรก บางอารมณ์ก็ขึ้นสวรรค์ ว่าใจนี่แหละ ฉะนั้นเราก็เรียนรู้ใจ รู้ใจตัวเองว่าเราควรฝึกใจยังไง รู้ใจผู้อื่น เมื่อเข้าใจตัวเองแล้วก็จะเข้าใจผู้อื่น โดยมีทำผู้อื่น อัตนังอุปมังกัตวา ทำให้ผู้อื่นเป็นตัวอย่าง โอ้ เราถือว่าทำตัวเองเป็นตัวอย่าง อัตตานัง อัตตานังอุปมังกัตวา ทำตนให้เป็นเปรียบว่าเรารักสุข เกลียดทุกข์ฉันใดนะ ผู้อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น คือรู้ใจ ในการใช้ชีวิตกับการมีชีวิตเนี่ยมีความหมายต่างกัน การมีชีวิตนั้น บางชีวิตอาจจะอยู่ด้วยความทุกข์ด้วยความลำบาก บางชีวิตอาจจะด้วยความสุขสบายไม่เดือดร้อน การมีชีวิตกับการใช้ชีวิตเนี่ยจึงมีความเชื่อมโยง วิธีการภาวนาวิธีการปฏิบัติ เพื่อให้รู้ใจคือรู้ รู้ใจรู้ยังไง รู้ความนึกคิดปรุงแต่ง อะไรที่ปรุงแต่งอารมณ์ที่เกิดขึ้น ใจหมุนเวียน เปลี่ยนอารมณ์ เหมือนกับทีวี ทีวีที่เราดูที่มีคลื่นคลื่นสลับกลับตลอด มีคลื่นกระแสเป็นคลื่นมาเกิดดับเกิดดับเกิดดับ เช่นเดียวกัน ใจของเราก็เปลี่ยนอารมณ์นะเป็น emotion เกิดดับ โดย ใจนั้น ในเบื้องต้นใจไม่ได้ขุ่นมัวใจไม่ได้โกรธใจไม่ได้หลง ใจเดิมใจธรรมชาติใจเป็นปภัสรังนะปภัสรจิตปภัสรจิตตังนะภิกขเว เอวังวัฏามินะ ในในเบื้องต้นธรรมชาติใจไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธไม่ได้โลภไม่ได้หลง แต่พอกิเลสจรเข้ามา ทำให้ใจที่เป็นธรรมชาติประภัสสร มัวหมองด้วยความโกรธ ด้วยความหลง ด้วยความกลัว นะ ฉะนั้นในโดยธรรมชาติใจเป็นอย่างนั้น เรามาสังเกตดูเราไม่ได้โกรธทั้งวัน เราไม่ได้โลภทั้งวันเราไม่ได้โมโหทั้งวัน ช่วงที่เป็นบุญกุศล ในสวดมนต์ เราใจก็ไม่ได้ไปโลภ ไม่ได้ไปโกรธไม่ได้ไปหลง สวดไปมีสติไป แต่ถ้าสวดหรือว่าทำด้วย ด้วยความโลภ ด้วยความหลง ด้วยความโกรธ การทำไปด้วยไม่รู้ใจ ไม่รู้ใจ ไม่ฝึกใจไม่พัฒนาใจ ก็จะทำร้ายตัวเองได้ ไม่มีใครจะทำร้ายตัวเองได้ไม่มีใครทำร้ายใครได้ นอกจากใจของเรา ที่ปรุงแต่งอารมณ์ แล้วก็ทำตามอารมณ์ แต่เมื่อรู้นะกำหนด กำหนดใจว่าเราไม่ทำตามใจ จะทำตามเหตุตามผล นะ ไม่ทำตามใจทุกอย่าง ปัญหาก็คือจะไม่เป็นคนรู้ใจ จะเป็นคนทำให้ใจเสีย นะ นั้นการรู้ใจจำเป็นอย่างยิ่ง นะการเมื่อใจเป็นสมาธิแล้วทำ ประโยชน์ขึ้นใครอย่างอื่นก็จะตามมา นั้นวันนี้ก็ปรารภ นะคนรู้ใจใจรู้ธรรม คนรู้ใจคือตัว คือตัวสตินี่แหละ ตัวสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ นะปรุงแต่งอารมณ์ อารมณ์ที่เกิดขึ้นก็รู้ใจ ตัวใจนั้นไม่ได้หงุดหงิดอากิเลสอาคันตุกจรคือความ โลภความโกรธความหลงมันจรมา จรมากระทบที่ใจแล้วก็เกิด กับใจใจก็รับอารมณ์ จำอารมณ์แล้วก็เสวยอารมณ์ รับอารมณ์ อารมณ์ที่เกิดขึ้นทางตาทางหู แผ่น้อมจิตน้อมใจแผ่เมตตา สุขิโตมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโค มิ ขออย่าได้มีทุกข์ อเวโรมิ ขออย่าได้มีเวร อัพยาปัชโชมิ ขออย่าได้มีความพยาบาท อนีโค มิ ขออย่าได้มีความเดือดร้อน สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้มีความสุขรักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ กันและกันเลย อาพยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ เปลี่ยนซึ่งกันและกันเลย หานีคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ ทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งหลายขอให้มี กุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทว ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัม มาตาปิตุคุณังมหังวันทา อาจารยคุณังมหังวันทา พรุ่งนี้จะไม่วันอาทิตย์นี้แดดจะไม่ค่อยเยอะนะ เกือบทั้งอาทิตย์แดดจะไม่ค่อยมี